เรามักถูกสอนให้เชื่อว่า อาการซึมเศร้าคือความเจ็บป่วยของจิตใจ คือสัญญาณของความอ่อนแอ หรือการที่เครื่องยนต์ชีวิตของเราพังจนเดินต่อไม่ไหว แต่ในมุมมองของ Neuroscience หรือประสาทวิทยาศาสตร์ ความจริงกลับตาลปัตรเลยครับ เพราะสิ่งที่ดูเหมือนความผิดปกตินี้ แท้จริงแล้วคือกลไกความปลอดภัยทางชีวภาพ ที่สมองส่วนลึกสั่งการลงมา เพื่อรักษาชีวิตของคุณเอาไว้ในวันที่พลังงานวิกฤต วันนี้เราจะถอดบทบาทของหมอออก แล้วสวมหมวกวิศวกรชีวภาพแทน เพื่อมุดลงไปดูกายวิภาคของสมองกัน ไปดูกันว่าทำไมสมองส่วน prefrontal cortex ที่ฉลาดที่สุดถึงยอมจำนน ทำไมสารเคมีอย่างเซโรโทนินถึงหยุดทำงาน และทำไมระบบ survival mode ถึงเข้ายึดครองร่างของคุณแทน มันไม่ใช่เพราะสมองพัง แต่มันเป็นเพราะระบบหนึ่งกำลังทำงานดีเกินหน้าที่ของมันอยู่ หยิบมือถือของคุณขึ้นมาดูหน่อยครับ ถ้าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์หรือเครื่องร้อนจี๋จนแทบระเบิด ระบบปฏิบัติการในมือถือจะบังคับเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน หรือ Low Power Mode ทันที สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ หน้าจอจะมืดลง แอปที่กินแรงเครื่องเยอะๆ จะถูกสั่งหยุด การแจ้งเตือนต่างๆ จะเงียบไป ความลื่นไหลที่เคยมีจะหายไปเกือบหมด ถามว่ามือถือเครื่องนั้นพังหรือเปล่า เปล่าเลย มันไม่ได้พัง แต่มันกำลังทำหน้าที่ที่ฉลาดที่สุดเท่าที่ระบบถูกเขียนมา นั่นคือการยอมลดประสิทธิภาพทุกอย่างลง เพื่อรักษาพลังงานเฮือกสุดท้ายไว้ไม่ให้เครื่องดับ สิ่งที่เราเรียกว่าโรคซึมเศร้า ในเชิงกลไกมันทำงานด้วยตรรกะเดียวกันนี้เป๊ะเลย และจุดแรกที่ระบบเลือกที่จะสับคัตเอาต์ลงก่อนเพื่อน คือสมองส่วนที่สำคัญที่สุด และมีความเป็นมนุษย์ที่สุด นั่นคือสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ให้มองสมองส่วนนี้เป็นท่าน ซี อี โอ ของบริษัทชีวิต ผู้บริหารท่านนี้ใส่สูทผูกไทนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศชั้นบนสุดของหน้าผากของคุณ หน้าที่ของเขาคือการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจที่ซับซ้อน การควบคุมอารมณ์ และการสร้างแรงบันดาลใจ แต่ปัญหาคือ ซี อี โอ ท่านนี้ค่าตัวแพงมาก เขาคืออวัยวะที่กินพลังงานมากที่สุดในร่างกาย ทุกครั้งที่คุณต้องคิดแก้ปัญหา หรือต้องฝืนยิ้มทั้งที่อยากร้องไห้ นั่นคือการที่ ซี อี โอ กำลังเผาผลาญงบประมาณบริษัทไปอย่างมหาศาล ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายประเมินว่าบริษัทกำลังจะเจ๊ง ไม่ว่าจากความเครียดที่รุมเร้า การพักผ่อนที่ไม่พอ หรือระดับฮอร์โมนความเครียดที่ท่วมท้น บอร์ดบริหารของสมองจะมองว่านี่คือภาวะวิกฤตที่ต้องลด cost ด่วนที่สุด และคำสั่งแรกที่ส่งลงมาคือคำสั่งพักงาน ซี อี โอ ระบบจะทำการลดเลือดและออกซิเจนที่ส่งไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าทันที ผลที่ได้คือ ท่าน ซี อี โอ ผู้เก่งกาจจะเริ่มหมดอำนาจลง คุณจะเริ่มตัดสินใจเรื่องง่าย ๆ ไม่ได้ สมาธิสั้นลง อ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง และที่สำคัญคือคุณจะเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ นี่คือเหตุผลทางชีววิทยาที่คนเป็นซึมเศร้าจะรู้สึกตื้อและคิดไม่ออก ไม่ใช่เพราะเขาโง่ลง และไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจ แต่เพราะผู้บริหารสูงสุดในหัวของเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งชั่วคราวเพื่อประหยัดไฟ ฟังดูเหมือนสมองจะหวังดีที่พยายาม save พลังงานไว้ แต่หายนะที่แท้จริงมันเริ่มต่อจากนี้ เพราะในบริษัทที่กำลังวิกฤต เมื่อเก้าอี้ผู้นำว่างลง อำนาจการสั่งการทั้งหมดจะถูกโอนย้ายลงไปในชั้นใต้ดิน ไปอยู่ในมือของพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง ที่บ้าอำนาจและขี้ระแวงที่สุด เมื่อ ซี อี โอ อย่างสมองส่วนหน้าถูกปลดออกจากตำแหน่ง ศูนย์บัญชาการจะย้ายไปที่ชั้นใต้ดินทันที หรือที่เรียกว่า Limbic System หรือสมองส่วนอารมณ์ และที่นั่นมีตัวละครสำคัญคนหนึ่งนั่งรออยู่ เขาคือหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยที่บ้าอำนาจ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขาคืออะมิกดาลา ในยามปกติอะมิกดาลาจะเชื่อฟัง ซี อี โอ แต่ในยามวิกฤตที่ไม่มีใครคุม เขาจะประกาศกฎอัยการศึก และยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การเจรจา แต่คือการเดินดุ่มๆไปที่ตู้ไฟหลักของสมอง แล้วกระชากสะพานไฟที่เขาเห็นว่าฟุ่มเฟือยทิ้ง เพื่อโยกพลังงานทั้งหมดไปใช้ในการระวังภัย สะพานไฟตัวแรกที่ถูกสับลง คือวงจรที่ชื่อว่า Reward Circuit หรือวงจรการให้รางวัล ซึ่งทำงานด้วยสารเคมีที่ชื่อโดปามีน ให้มองว่านี่คือแผนกสวัสดิการและความบันเทิง หน้าที่ของมันคือทำให้คุณรู้รสชาติของกาแฟ รู้สึกฟินเวลาดูซีรีส์ หรือตื่นเต้นกับเป้าหมายใหม่ๆ แต่ในสายตาของรปภอะมิกดาลา สิ่งเหล่านี้คือเรื่องไร้สาระ ข้าศึกบุกอยู่ จะมามัวมีความสุขได้ยังไง เขาเลยตัดไฟห้องนี้ทิ้งทันที ผลที่ตามมาคือ โลกของคุณจะกลายเป็นสีเทา อาหารจานโปรดจะจืดสนิท เพลงที่เคยฟังจะกลายเป็นแค่เสียงรบกวน คุณไม่ได้เศร้า แต่คุณแค่ไม่รู้สึก เพราะเสารับสัญญาณความสุขมันถูกถอดปลั๊กออกไปแล้ว ยังไม่จบแค่นั้น เขาเดินต่อไปที่สะพานไฟตัวที่สอง นั่นคือระบบสั่งการเคลื่อนไหว ซึ่งทำงานร่วมกับสารนอร์เอพิเนฟริน เปรียบเสมือนแผนกขนส่งที่คอยส่งคำสั่งให้คุณลุกจากเตียง อะมิกดาลามองว่าการขยับตัวสุ่มสี่สุ่มห้าอาจทำให้ศัตรูเห็นตัว เขาเลยลดกำลังไฟส่วนนี้ลง ทำให้คุณรู้สึกตัวหนักเหมือนมีหินทับ ใจอยากลุกแต่ขามันไม่ไป ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะสายไฟที่เชื่อมระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อ มันถูกลดแรงดันลง แต่ความน่ากลัวที่สุดอยู่ที่ตัวสุดท้าย ขณะที่ไฟทั้งตึกดับมืดสนิท มีระบบหนึ่งที่อะมิกดาลาไม่ยอมตัด แถมยังไปต่อตรงให้มันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย นั่นคือ Threat Detection System หรือระบบไซเรนเตือนภัยของตัวมันเอง สภาพสมองของคุณตอนนั้นจึงเหมือนตึกร้างที่มืดสนิท แต่ดันมีเสียงไซเรนกันขโมย ร้องวีดวีดลั่นตึกอยู่ตลอดเวลา ทำให้คุณนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย และตื่นกลัวกลางดึก เพราะรปภคนนี้กำลังส่องไฟฉายไปทั่ว เพื่อหาศัตรูที่มองไม่เห็น นี่คือกุศโลบายทางวิวัฒนาการที่ฉลาดมาก ถ้าคุณกำลังหนีเสือในป่า การอยู่นิ่ง ๆ ไม่สนใจความสุข และตื่นตัวตลอดเวลา คือวิธีเดียวที่จะทำให้คุณรอดตาย แต่ปัญหาใหญ่ของมนุษย์ยุคปัจจุบันคือ ศัตรูของเราไม่ใช่เสือ แต่เป็นอีเมลลูกค้า เป็นหนี้สิน หรือความคาดหวัง ซึ่งเป็นศัตรูที่ไม่มีวันหายไป แล้วทำไมระบบที่ควรจะทำงานแค่ชั่วคราว ถึงไม่ยอมตัดกลับมา ทำไมเมื่อเรานั่งพักเฉยๆ ตัวตัดความร้อนของสมองถึงไม่ทำงาน คำตอบมันอยู่ที่อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ชิ้นหนึ่งในแผงวงจร ที่ตอนนี้มันกำลังไหม้จนเสียสภาพ
ในคนปกติเมื่อวิกฤตผ่านพ้นไป หรือเมื่อเสือเดินหนีไปแล้ว สมองจะมีระบบอัตโนมัติระบบหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนเทอร์โมสแตทหรือตัวตัดความร้อน เพื่อสั่งให้รปภอะมิกดาลาสงบลง และปลุก ซี อี โอ ให้ตื่นขึ้นมาทำงานต่อ ในทางวิทยาศาสตร์ เราเรียกแกนหลักของการควบคุมนี้ว่า เอช พี เอ axis เปรียบเสมือนแผงวงจรควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย โดยปกติ แผงวงจรนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่คอยเหยียบเบรกความเครียด ชื่อของมันคือฮิปโปแคมปัส เจ้าฮิปโปแคมปัสตัวนี้นอกจากจะเก็บความจำแล้ว ยังมีหน้าที่สำคัญคือการส่งสัญญาณบอกว่า โอเค เครื่องร้อนเกินไปแล้ว ตัดไฟได้แล้ว แต่ปัญหาของโรคซึมเศร้าคือ ตัวเซ็นเซอร์นี้มันพัง สาเหตุหลักมาจากการที่ฮิปโปแคมปัสถูกอาบด้วยฮอร์โมนเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนานเกินไป เปรียบเสมือนว่าคอร์ติซอลคือน้ำกรดที่รั่วไหลออกมาจากแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพ ถ้ามานิดๆหน่อยๆ ร่างกายกำจัดได้ แต่ถ้ามันท่วมท้นอยู่ในสมองทุกวันจากความเครียดเรื้อรัง น้ำกรดนี้จะกัดกร่อนเซลล์ของฮิปโปแคมปัสจนเริ่มอักเสบและฝ่อลง เมื่อตัวเซ็นเซอร์ถูกน้ำกรดกัดจนสนิมกิน แผงควบคุมก็รวนทันที มันจะค้างอยู่ในโหมดจ่ายความเครียดไม่อั้น ผลิตคอร์ติซอลออกมาไม่หยุด แม้ว่าตัวคุณจะแค่นั่งเฉยๆอยู่บนโซฟาก็ตาม นี่แหละครับ คือจุดที่ระบบล็อกตาย ในทางการแพทย์เราเรียกภาวะ neurotoxicity หรือภาวะเป็นพิษต่อเซลล์ประสาท ความเข้าใจผิดที่เจ็บปวดที่สุดจึงเกิดขึ้นตรงนี้ หลายคนพยายามใช้ธรรมะเข้าข่มหรือพยายามคิดบวกเพื่อสั่งให้ตัวเองหาย แต่ความจริงคือมันไม่ได้ผล เพราะเสียงตะโกนของคุณส่งไม่ถึง ในเมื่อตัวรับสัญญาณอย่างฮิปโปแคมปัสมันเสียหายทางกายภาพไปแล้ว สถานะนี้ในทางวิทยาศาสตร์ คือสถานะล้มละลายทางพลังงาน ที่ลำพังแค่ใจสู้อย่างเดียว ไม่สามารถกู้ระบบกลับคืนมาได้ เพราะมันไม่ใช่แค่อารมณ์ที่แปรปรวน แต่มันคือเครื่องจักรที่ชิ้นส่วนชำรุด เมื่อระบบภายในซ่อมตัวเองไม่ได้ เราจึงต้องการการแทรกแซงจากช่างเทคนิคภายนอก เพื่อเข้าไปจูนระบบเคมี และเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นที่พังนี้ให้กลับมาทำงานได้อีกครั้ง ในเมื่อระบบภายในล็อกตาย และตัวเซ็นเซอร์ก็พังเสียหาย นี่คือจุดที่ยาและพฤติกรรมบำบัดเข้ามาทำงานในระดับเซลล์ ในทางวิศวกรรมสมอง ยาไม่ได้มีหน้าที่เสกความสุขให้กลับมา แต่มันทำหน้าที่เหมือนช่างเทคนิคที่แบกบันไดลิงเข้าไปที่ช่องว่างระหว่างเซลล์ประสาท หรือไซแนปส์ หน้าที่ของช่างคนนี้คือการเข้าไปเพิ่มปริมาณสารสื่อประสาท เช่นเซโรโทนิน หรือนอร์เอพิเนฟริน เพื่อให้มันทำหน้าที่เหมือนสะพานชั่วคราว ให้สัญญาณไฟฟ้าสามารถกระโดดข้ามไปหากันได้อีกครั้ง เมื่อสัญญาณเริ่มเดิน ท่าน ซี อี โอ หรือสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex ที่เคยหลับใหล จะเริ่มได้รับเลือดไปเลี้ยง และเริ่มตื่นขึ้นมามีอำนาจสั่งการอีกครั้ง เขาจะเริ่มกลับมาคุมเจ้าอะมิกดาลาให้สงบลงได้บ้าง แต่จุดที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ ยาเป็นแค่สะพานชั่วคราวเท่านั้น มันช่วยให้รถวิ่งข้ามไปได้ก็จริง แต่ถนนที่พังไปแล้วจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ไหม นั่นเป็นหน้าที่ของกระบวนการที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นในการสร้างเส้นใยสมองใหม่ และสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดกระบวนการนี้ได้ดีที่สุด ไม่ใช่ยา แต่คือพฤติกรรมของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณฝืนพาตัวเองไปออกกำลังกาย หรือพยายามปรับความคิดผ่านการทำจิตบำบัด สมองจะหลั่งสารวิเศษตัวหนึ่งที่ชื่อว่า บี ดี เอ็น เอฟ หรือ Brain Derived Neurotrophic Factor ให้มองว่าเจ้า บี ดี เอ็น เอฟ นี่คือปุ๋ยสูตรเข้มข้นสำหรับสมอง มันจะเข้าไปฟื้นฟูเซลล์ฮิปโปแคมปัสที่เคยฝ่อและเหี่ยวเฉา ให้กลับมาแตกกิ่งก้านใหม่ เปรียบเสมือนการลาดยางถนนใหม่ที่ถาวรและแข็งแรงกว่าเดิม ดังนั้นการรักษาที่ยั่งยืนที่สุดจึงไม่ใช่การโยนภาระให้ยาทำหน้าที่แทนทั้งหมด หรือการฝืนใช้ใจสู้โดยไม่พึ่งยา แต่มันคือการทำงานร่วมกัน ใช้ยาเพื่อเชื่อมสะพานในวันที่ขาด และใช้พฤติกรรมเพื่อสร้างถนนใหม่ในระยะยาว บทเรียนจากเรื่องโรคซึมเศร้าสอนอะไรเรา มันสอนว่าเราไม่ได้เป็นคนอ่อนแอ แต่เราคือสิ่งมีชีวิตที่มีกลไก Survival Mode ที่ละเอียดอ่อน อาการดิ่งไม่ใช่ตราประทับว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณเตือนจากในหัวของคุณว่า เจ้านายครับ พลังงานเราหมดแล้ว ได้โปรดดูแลเครื่องจักรชีวภาพชิ้นนี้ให้ดีหน่อยเถอะครับ บางครั้งที่เรารู้สึกดิ่งหรือหมดไฟ มันไม่ใช่ความผิดของใคร แต่มันเป็นแค่กลไกธรรมชาติที่พยายามจะบอกรักและปกป้องชีวิตเราในแบบของมัน แล้วคุณล่ะครับ มีสัญญาณเตือนภัยอะไรจากร่างกายที่เคยส่งเสียงบอกคุณบ้างไหม หรืออยากให้ผมไปแกะกลไกการทำงานของร่างกายส่วนไหนมาเล่าให้ฟังอีก ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมตามอ่านทุกอันแน่นอน และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ หรือช่วยให้เข้าใจคนรอบข้างมากขึ้น ถ้าอยากสนับสนุนค่ากาแฟ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks กดปุ่ม Join เพื่อเป็นสมาชิกช่อง หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหลังจบคลิปก็ได้นะครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจสำคัญให้เรื่องเล่าเหล่านี้ได้ไปต่อครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณได้ดูแล ซี อี โอ ในหัวของคุณอย่างดีที่สุดนะครับ เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ